ไม่เป็นอะไรแต่พอตอนเช้าก็ กลายเป็น เบื้องต้นว่าอาจเป็นโรค ที่ผ่านมาโดยตลอดตอนนี้เลยไม่มั่นใจว่า เพราะวัคซีนหรือเปล่า
ที่เข้าไปข้างใน
ไม่ ไปเนี่ยก็เลี้ยวเข้าซอย เล็กซัส ก็ว่า วิ่งมา แล้วก็ วิ่งมาเนี่ยแล้วก็ มันจะมีซอย แยก ซอย ที่ขายร้าน ส่วนอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมครับหลังจากเราสูญเสียหนึ่งในวีรบุรุษที่กล้าหาญในการเข้าไปดับไฟ
นั่งกันเต็มร้าน
ถึง31 กรกฎาคม
ไม่นั่นเราไม่นั่นราชการ คือขายได้ครับแต่ว่าขายให้กับรัฐบาลนะ
ใช่รัฐบาล
ก็นั่งกิน
ครับ
เขาบอกเลยว่าขายได้แต่ อย่านั่งกินนะถึงโจทย์แต่รัฐบาลโจทย์แต่ราชการว่าไม่มีคนช่วยเหลือ แต่ตัวเองไม่เล่หน้าที่ของตัวเองอะครับมันคือแล้วต้องช่วยนะครับไม่งั้นถ้าทุกคนไม่ช่วยไม่ได้ อันนี้ก็ดำเนินคดีปกติก่อนนะครับนะแต่โทษมันจะนักไปอีก ไม่ขอเลยครับไม่นั่นเลยทุกคนคิดเหมือนกันหมด นะครับทุกคนคิดเหมือนกันหมดนะครับ ผมนี่ก็สั่งมาจากข้างบนบอกเลยว่าทุกต้องไปเล่ปกติเลยเราจะเตือนก่อนนะครับซ้ำๆมาเลย ไม่ได้แต่ว่าไม่ได้ต้องค่ายได้ไม่ค่ายไม่ได้นะแต่ว่าเจอแหละก็รัฐบาลทีแต่นั่งก็ต้องระวังกันนะครับ ทีก็ต้องระวังนะครับทุกคนจะทำไม่นั่นเร็ว
เข้าใจมาตรการที่เข้มงวดแล้วก็เข้าใจของคนที่ต้องหาเช้ากินค่ำด้วยปวดท้องมันต้องกิน
ติดกันมาคือพอนั่งกินข้าวเลยถึงถอดแมสถอดแรงอะไรถึงมัน
และเงินมันต้องใช้
ติดนะครับ แต่จริงเราไม่อยากจะนั่นได้กับทุกคนนะครับจริงๆแล้วทุกร้านจริงไม่อยากไปแข่งแล้ว
ทั้งรักษาพยาบาล ใช้ทั้งหมด
จับแถวไหนนี่
ไม่คุยขอบคุณมากขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก
หันหน้ามาทางนี้หน่อยก็ได้ครับ หันหน้ามาทางนี้หน่อยเดี๋ยวมาใกล้ๆก็ได้ครับเดี๋ยวมา นะสามคนนะครับ อันนี้เป็นแค่พยานให้ผม นะ ถ้าเป็นการเล่นการพนันเนี่ย ผมไม่ได้เล่นด้วยแต่เห็นว่าเขาเล่นกันอยู่มาเป็นพยานให้ว่าเขาเล่นจริงประมาณนั้นแหละนะครับ ท่านจะก็ ทำตามหน้าที่ครับนะทำหน้าที่ แล้วก็พี่น้องเราคงเข้าใจนะครับ ไม่ได้ไป ไหมครับ
ค่ะไปทุกวัน
ไปทุกวันนะ
ค่ะ
แล้วทราบไหมว่าเวลาเขา เปิดขายอย่างนี้มันเป็นเรื่องของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิดมันเป็น
ค่ะ
นะ ใช่ไหมครับต้องระมัดระวังไงนะเปิดทุกวัน
ทุกวัน
<laughs> ขายดีไหมขายดีไหม
แต่ว่าคนซื้อกลับบ้านเยอะนะ
มาซื้อกลับบ้านเยอะนะ
นานๆคนก็
แต่นั่งในร้านก็เยอะอยู่
<laughs> มันก็เยอะ
เยอะ <laughs> นะ
แต่ว่าไม่เยอะ นั่นแหละเหมือนคุณเห็นนั่นแหละโต๊ะละคนสองคนก็มีแค่นั้น
ครับ
ยิ่งช่วงป่านนี้ยิ่งไม่มีใครแล้ว
อ๋อก็คือคนเยอะตอนเช้า
เหลือแต่ลูก ตอนเช้านิดนึงกินกาแฟมา
ตอนสัก 7 โมงนี่คนเริ่มเยอะใช่ไหม
ค่ะแต่ว่าพอตอนเที่ยงหน่อยก็ซื้อข้าวกลับบ้านเท่านั้น
อ๋อครับ
มาซื้อแกงใส่ถุง
อ๋อครับครับครับ
เปิดปิดกี่โมงครับ
เปิดเช้าค่ะเปิดตั้งแต่
6 โมงนะ
6 โมงเปิดแล้วเปิด6 โมง แล้วก็ปิดก็6 โมงเย็น
ปิด6 โมงเย็น นะครับ กลุ่มคนน่ะนะตั้งแต่5 คนขึ้นไปลักษณะเป็นกลุ่มก้อนเนี่ยนะ มันมีความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิดนะดังนั้นเนี่ยผมก็เลยมีความจำเป็นที่จะต้องดำเนินคดีกับพวกเรานะเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นคำสั่งของคณะกรรมการควบคุมโรคนะครับจังหวัดสงขลาที่ 61/2564 นะ เรื่องของการรวมกลุ่มคนการนั่งดื่มกินในร้านนะครับจริงๆเนี่ยร้านค้าเนี่ยทั่วไปเนี่ยนะสามารถที่จะเปิดขายได้ปกตินะแต่ให้มีการใส่กล่องใส่ถุงเอาไปทานที่บ้าน นะครับพ่อค้าแม่ขายเนี่ยดำเนินการได้เลยนะเปิดได้จนถึง2 ทุ่มนะแต่ ถ้าท่านเปิดให้มีการเข้าไปนั่งดื่มกินในร้านมันเหมือนเป็นการรวมกลุ่มคน มีความเสี่ยงต่อโควิดแล้วก็ผิดกฎหมายผมก็เลยจำเป็นต้องดำเนินคดีกับพวกเราเข้าใจนะครับนะโอเคครับ